บัดนี้มื้อนี้เป็นวันลามบำเพ็ญบุญนุนทรงจุดประสงค์ถึงญาติพี่น้องผู้เนาห้องทินอาบา
มาแล้วอยากมาทำบุญเด้อขอเรียนเชิญจากเรื่องความอีแม่บ่ต้องนั่งลูกอีแม่บ่ต้องนั่งมันเจ็บขาผู้เฒ่า
ย มื้อนี้เป็นวัน ไหว วัน
จังสีผู้ใดบอกให้เฒ่าเฒ่ามาแล้วเป็นจังสีลาเฒ่ามาแล้ว
ย้ายบุญเข้าสลากป่าเพนีบุญเดือนสิบที่ซุ้ม
เออเว้าซื่อๆดอกผู้ขากะสิเฒ่า
สาวเพียน้องได้ทำสร้างสู่ปี เจตจำนุ่งบ่งบอกสีปราดพ่อแม่แต่บูหานสร้างความสมานสามัคคีได้ห่วมสุมแพงตุม ได้ทำบุญได้เห็นหาเครือวงศาทุกท้องที่มีของกินจังเสียกะเที่ยวตอนว่าทรงถึง เพียน้องไก่เที่ยวแวะไปยามแน่เนื้อ เพียน้องไก่เที่ยวถามว่าอยู่ดีสบายบ่ นี่คือจุดประสงค์ขอการทำบุญเข้าสลากฝากความกตัญญู คุณโคนบุญบาปกรรม บ่ต้อง ฝูงภาษาเพียน้องผู้ตายแล้ว สู่สวรรค์นั้นละนาสถาน
สาธุขอบุญอีเมลนะ คุณบัวรวยหนึ่งร้อยบาทนางสาวชาศรีชาลีบอกหนึ่งร้อยบาท
นอม
แล้วก็
จังว่าใน
คุณแม่บุญยังงามแก้วหนึ่งร้อยบาท
มือนี้เป็นวันมือคือวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบโน
คุณสวัยหนึ่งร้อยบาท โอ้สิบปากพอดีแม่เพิ่นเขียนให้คุณขาเนาะ
กึ่งกำกลางคอนเกือบโมเฮ
ให้ยังคุณขาเพราะว่าแสนหนึ่งจังสิได้หาเงินมาสองอีกเก้าหมื่นกว่าบาท
จังว่าในตอนเศร้าแดดกะซองเผยส
คุณอนง หนึ่งร้อยีบาท
พวกยากมีดมวนมี
แล้วก็ คุณถนอม
ทุกสถานแถวบ้าน
หนึ่งร้อยบาทแม่ชีทา
เตรียมอาหารหวานสมเขางาเขาตกแต่งแยกเป็นทันที่ทันข้าวเหนียวปั้นและหมากพัน
แล้วก็ลำดับต่อมาก็มีคุณร้อยตรีร้อยตรีประยุทธ์
ทุกสิ่งนั้นกะสั่นแต่งแปลงหาเติมสาธาปัสสาธาสาลทุนหนุนพร้อม น้อมใจมวลอานิสงส์สุดประเสริฐเลิศอยู่ใต้ลุ่มฟ้าได้สีสู่ดอกเขตบุญ
ขณะนี้
มือนี้ฟ้าแจ้งแจ้งสุรีซองใสสี
เวลาสิบสองนาฬิกา สิบแปดนาที
สาในคุมเวทีตั้งกะดีใจโด
อีกสิบนาทีทองเลยยัง อยากพอโยมแม่อีกสิบนาทีทองยังบ่ได้
นนะ ตั้งแต่ท นทำสู่ปะปะกังขังอยู
ร่วมบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขอ่
ทุกลาทนบนต่อสู้เวียนหอมจนลอยแห้
เรียนเชิญเจริญพร ศิษยานุศิษย์ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยได้มาร่วมบุญ
ง
ร่วมบุญกับทางหลวงพ่อกัน
จางว่ากาศพเมีย
อีกสิบนาทีสุดท้าย
งกาศพทองป่องได้
ร่วมบุญแล้ว แจ้งชื่อแจ้งนามสกุล
แสงสีห้องหำให้คำแล้วบ่อีลู มือนี้บุญทรงอยู่ได้พ้นบอนดอกจองจำหลุดจากคุมนาโลกสัวเวลาเพียงข้าง พญายมเพิ่นเผยให้ไปจากเขาให้ขึ้นเตาคนกาตาแล้วเลี้ยงเจ้าไว้ฝ่าวบ่อยู่ดน อีแม่ส่วนกับเฝ้าย่างเป็นสายตายายเล็กนุ่มข้าน้องกะหัวยุ่ม สิได้ไปเห็นหาสุมแสงพี่น้องเก่า ผู้ก็บุญแต่งเต้าเงาไว้ว่าทรงงาม เพิ่นว่าหอมดอกเกียคืดหอดแต่ความหลังหอมดอกหังคืดหอดแต่ความ